สวัสดีค่ะ
วันนี้โปรบีมีเคสอะไรมาแนะนำให้เราฟังกันคะ
เคส SLE
SLE
ค่ะ SLE คืออะไร
SLE คืออะไร
SLE คือภูมิ
ภูมิคุ้มกัน
บกพร่องไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นภูมิคุ้มกัน
เขาเรียกว่าอะไร
ทำลายตัวเอง
ที่ทำร้ายตัวเอง
ใช่ทำร้ายตัวเอง
นะคะหรือที่เขาเรียกว่าโรคพุ่มพวง
ใช่ใช่
นะคะ
เคสนี้เนี่ยเป็น SLE มา 10 ปีแล้ว
อืม
แล้วทำลายไตทำลายหัวใจ
อื
คือ SLE เนี่ยมันจะแล้วแต่ว่าเขาจะไปทำลายตรงไหนนะเพราะว่าเขาจะไปทำลายอวัยวะตัวเองนี่แหละน่าสงสารจังแล้วก็ส่วนมากจะเป็นกับผู้หญิงในวัยที่มีประจำเดือน
ม ใช่ อืม อืม อืม
เคสนี้ก็อายุ 40 กว่านะคะผู้หญิงนะคะเขาก็เขียนมาว่าเขาเนี่ยป่วยเป็น
ค่ะ
SLE มา 10 ปีแล้วเดี๋ยวบีต้องขออนุญาตอ่านนะเธอเขียนมาเยอะมาก
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไม่สามารถจะจำได้
ค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้โรคกำเริบหนักลงไตน้ำท่วมปอดหัวใจโต ครบเครื่องมากเลย เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าค่า BUN 36
อืม
ก็เกิน 20 ไปนะเรื่องโปรตีนคงจะเยอะไปนิด
เกินมาอืมค่ะ
creatinine 1.55 eGFR 42 42 นี่ก็อยู่
ก็เกินมาเหมือนกัน อืม 3B
3B นะคะ
อืม
อันนี้คือตรวจเมื่อประมาณ15 ตุลา
ค่ะ
15 ตุลาก็คือกลางเดือนที่แล้วเนาะ ตอนนี้ขาบวมตัวบวมน้ำท่วมปอดนอนราบไม่ได้ไอแห้งๆเหนื่อยง่ายปัสสาวะเป็นฟองมีกลิ่นโปรตีนรั่วเยอะ
โอ้
เห็นไหมก็บิจะไม่คือแบบว่าท่องไม่ไหวเลยต้องขออ่านนะคะ
ไม่
ได้ตามดูคลิปและข้อมูลสุขภาพต่างๆที่โปรบีลงไว้ในเว็บหมดแล้ว
ค่ะ
เธอเครียดมากนะเธอเขาจะต้องดูหมดเลยนะ
อืม
ตอนนี้หมอที่โรงพยาบาลให้กินเพนิซิลลินวันละ 6 เม็ด ยาลดความดันปอดวันละ 3 เม็ด
อืม
ยาไทรอยด์วันละ 1 เม็ดยาฆ่าเชื้อวันละ
อืม
1 เม็ดโอ้โห
อืมรวมแล้วเป็น11เม็ดต่อวัน
ขอบคุณที่นับให้
ค่ะ
<laughs> คือแบบโอ้โหกินเยอะขนาดนี้จะ
อืม
ไตจะไหวไหม
ไตจะไหวไหม
และให้ฉีดยาคีโมด้วย ฉีดไปได้แค่4 เข็มก็รู้สึกว่าไม่ไหว ร่างกายแย่ลงทุกครั้งที่รับคีโมน้ำในปอดก็จะเพิ่มขึ้นเพลียมากขึ้นไม่ได้มองกล้องเลยเนี่ยก้มอ่านก้มตาอ่านอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เหมือนว่าร่างกายเนี่ยไม่ตอบสนองต่อยาที่กินเท่าไหร่แล้ว
อืม
เลยหันมาสนใจวิธีการรักษาด้วยธรรมชาติใช้อาหารบำบัด
บำบัด อืม
คือก็พลิกผันแล้วตอนนี้เพราะว่ามาทางยาเคมียาวนานแล้วนะไม่รุ่งแล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะหาอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าสนใจอยากจะทานเจลของโปรบีบ้างเงี้ยป่วยมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ประจำเดือนก็ขาดไปตั้งแต่เดือนเมษา
อืม
เธอเครียดจัดจริงๆนะคะน่าสงสารเนาะ บีก็ให้รายละเอียด
เพราะว่าเวลาคนทำคีโมเราสุขภาพเราหลายๆด้านทรุดอืม
ก็ทรุดอยู่แล้วเนาะ แล้วนี่ยังมีโรคประจำตัวนะคะที่แล้วก็มีน้ำท่วมปอดอยู่ตลอดเนี่ยตั้งแต่แรกเลยที่คุยกันนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็บีก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะต้องคุมอาหารนะเขาก็บอกว่าคุมเนี่ยคือคุมยังไงอะไรกินได้กินไม่ได้เหมือนว่าเหมือนไม่ได้รู้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบีก็เลยบอกว่าเขาบอกนะบอกเขาไม่กล้าทานอะไรแปลกปลอมแต่เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะว่าเขากินอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บอกมีทานแค่พวกน้ำผักปั่น เอาน้ำผักปั่นนี้จริงๆแล้วไตเสื่อมนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องโพแทสเซียมจะมีผลต่อหัวใจใช่ไหม
ไม่ค่อยแนะนำค่ะ ค่ะ
แล้วก็เคยทานวิตามินซีกับอัลบูมินไข่ขาวแต่พอทานแล้ววันรุ่งขึ้นก็บวมหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นการที่
อืม
SLE แล้วมีโปรตีนรั่วแล้วไปทานอัลบูมินเสริมเนี่ยไม่ใช่ทางออกนะบางคนจะเข้าใจนึกว่าเฮ้ยนี่เสียโปรตีนไปเยอะๆคือต้องกินเพิ่มกินเพิ่ม
ค่ะ อืม อืม อืม
จริงๆแล้วการที่โปรตีนรั่วนั้นมันเป็นความบกพร่องของการกรองของไต
ค่ะ
ไตเนี่ยจริงๆเขาจะต้องดึงโปรตีนกลับเข้ามาในร่างกายให้แต่ความที่ไตเสื่อมเขาก็เลยปล่อยให้อัลบูมินเนี่ยให้โปรตีนเนี่ยหลุดรั่วไป
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุคือที่ไตไม่ใช่ไปเติม
ค่ะ ไปเติมเข้าไปอีก
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะไตเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับการฟอก
ค่ะ
การกินโปรตีนสกัดทุกชนิด ห้าม เนาะไม่แนะนำเลยโปรตีนสกัดสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมที่ยังไม่ได้ฟอกนะคะโอเคนี่บีก็เลยแนะนำอธิบายอย่างเงี้ยให้เขาไปนะคะเขาบอกว่าพวกผลิตภัณฑ์นมเนี่ยไม่ควรกินเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะให้ทานอะไรล่ะเพราะปกติเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะเขาก็จะทานนมถั่วเหลือง นมธัญพืช
อืม อืม อืมทุกอย่างคือไปทำลาย
คือสิ่งที่เขาทานนี่บอกบีอ่านแล้วโอ้
ไตเราหมดเลย อืม
เขาบอกว่า ทุกวันนี้ดื่มน้ำมะพร้าว กินโกโก้
อืม
ไข่แดง ข้าวโอ๊ต
โอ
นมถั่วเห้ลือง นมวัวบางครั้งซาลาเปา
โอ้
พวกนี้กินเป็นมื้อเช้าเป็นประจำเพราะสะดวกและง่ายก่อนไปทำงาน
อืม โอ้
คือฮือฮามากเป็นไงมากเพราะว่า คือนี่คืออาหารที่ห้ามทั้งหมดเลยที่พูดมาเมื่อกี้
คืออาหารที่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นอาหารต้องห้าม
ทั้งทั้งโพแทสเซียมทั้งฟอสฟอรัสคือเยอะมากใช่
ครบถ้วนมากเลย ครบถ้วนมากเลยที่ไม่ให้ทานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบีก็บอกโอ้คุณคะนี่สิ่งที่คุณทานคือสิ่งที่บีบอกเขาอย่าว่าคือพวกคนที่ไตเสื่อมเนี่ยห้ามทานเขาก็อ๋อค่ะงั้นพวกบีจะให้ทานอะไรคะคือนี่คือสิ่งที่ง่ายสำหรับเขาในการทานตอนเช้าไง
ครบถ้วน ค่ะ
แล้วโปรบีให้ทานอะไรคะ
โปรบีก็ส่งรูปไปค่ะโปรบีก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะโปรบีมีรูปอยู่ก็ส่งอย่างเดียวค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างนี้แต่ว่าไม่ควรอย่างนี้อย่างนี้บีก็ส่งรูปใช
ค่ะ ค่ะ อืมเรา ก็คืออธิบายให้เขาฟัง่อืม
ใช่แล้วนี้เขาก็เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวเขาจะปรับอาหารนะแล้วก็จะทานเจลของโปรบีก็สั่งเจลของโปรบีไปนะคะชุด
ค่ะ
umi วันละ2ซอง
ค่ะ
ฮาร์ดวันละ1 ซอง
อืมชุดบำบัดเร่งด่วน
เร่งด่วนนะคะ umi 2ฮาร์ด 1 นะคะแล้วก็ยังกังวลนะว่าเอ๊ะแล้วยาโรงพยาบาลเนี่ยยังทานได้เหมือนเดิมไหม
อืม part หนึ่งนะคะอืม อืม
เราตอบว่า
เป็นคำถามพบบ่อยมากว่า
ใช่
ทานได้
ต้องทานจริงๆแล้วเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากแย่งคุณหมอรักษานะคะเพราะว่าเรื่องยาเคมีเนี่ยให้คุณหมอเป็นคนเพิ่มคนลดนะคะเราไม่ได้เรียนมาทางนี้นะคะแต่ว่าเราจะช่วยแนะนำในการฟื้นฟูสุขภาพเพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วเผื่อว่าหมอจะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ คุณหมอจะลดยาอืม
ลดยาถูกต้องนั่นคือเป้าหมายเรานะคะโอเคคราวนี้เวลาผ่านไปครบ10
ค่ะ
วัน
อืม
10 วันเพราะว่าบีก็บอกว่าปรับอาหารนะแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยควรจะไปตรวจเลือดเนี่ยภายใน2 อาทิตย์เนี่ยก็ไปตรวจเลือดละเปรียบเทียบจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามาถูกทางหรือเปล่านะเขาก็ส่งผลมาว่าตอนนี้ค่าไตโดยรวมดีขึ้น
ค่ะอืม
BUN จาก
ค่ะ
35 เมื่อกี้
ค่ะ
ลงมาเหลือ
อ
22 เอ้ย
ื ม
น่าจะหยุดกินอะไรทั้งหลายแหล่นั้นไปนะคะแล้วก็ creatinine นะคะจาก
อืม
1.5 เหลือ 1.07
อืม
GFR จาก 42 เป็น 65 โอ้
โอ้
ย
ย
รู้สึกปลื้มใจ เหมือนรู้สึกแบบเฮ้ยทำบุญป่ะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเขาทานถ้าเกิดไม่เจอเรานี่เขาอาจจะทานแบบเดิมแล้วก็อาจจะแย่
ใช่แล้วก็แย่ๆลงไปอีกอืม
แย่ลงเพราะว่าร่างกายเขาไม่ไหวแล้วเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีแรงเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาเนี่ยเดินไป2
ค่ะ
ก้าวยังต้องเกาะเลย
อื
บีโทรคุยกับเขาเลยนะ
ม
เขาบอกว่ามันเหนื่อยเพราะน้ำท่วมปอดเขาตลอดเวลา
อืม
เขายังมีน้ำท่วมปอดอยู่นะที่ส่งมาเนี่ยถึงแม้ว่าไตดีขนาดนี้นะเขายังบีก็เลยโทรคุยกับเขาปรึกษากันว่าเอ๊ะทำไมเขาไตดีขึ้นมาเนี่ยทำไมเขายังมีอาการน้ำท่วมปอด ซึ่งบีก็ให้คำปรึกษาไปนะว่าจริงๆเนี่ยคุณควรจะต้องไปหาคุณหมอเฉพาะทางเรื่องหัวใจ
ค่ะ
เพราะว่าหัวใจกับไตเนี่ยมันทำงานด้วยกันถูกไหมคะหัวใจเนี่ยเป็นเครื่องปั๊ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะปั๊มเลือดส่วนไตเนี่ยเป็นเครื่องกรอง
กรองอืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเครื่องปั๊มไม่ดีมันก็ไม่มีอะไรจะไปส่งแรงไปให้กรองไงใช่ไหมคะตอนนี้ที่น้ำเกินน้ำบวมแล้วก็หายใจไม่ออกเหนื่อยน้ำท่วมปอดเนี่ย
อืมใช่อืม
น่าจะมีปัญหาเรื่องหัวใจด้วยเขาก็บอกก็จริง
ใช่ อืม
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมอเคยอยากจะไปฉีดสีอยากไปดูแลเรื่องหัวใจแต่เผอิญว่าไตเขาแย่มากหมอเลยให้มาดูแลไตก่อน
อืม อืม อืม
แล้วตอนนี้พอไตดีขึ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกำลังจะไปหาหมอหัวใจพอดี
อืม
ก็ตรงกัน
อืม
ดังนั้นก็วินิจฉัยตรงกันนะ
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็เนี่ยค่ะโซเดียมโพแทสเซียมอะไรก็รู้สึกดีขึ้นหมดเลยใช่เนี่ยแหละแล้วเขาก็บอกว่า
ดีขึ้นอืม
น้ำท่วมปอดยังไม่ลดคือต้องทำยังไงแล้วบีก็ให้คำแนะนำไปแบบนี้เขาบอกว่าแต่ดีตรงที่ว่าเดิมเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถเดินเกิน2ก้าว
ค่ะ อืม อืม
ตอนนี้เขาเดินไปไหนมาไหนแม้กระทั่งขึ้นบันไดได้ด้วย
อื
เขาบอกว่า
ม
เจลของคุณเนี่ยช่วยได้จริงๆแต่เรื่องน้ำท่วมปอดเขาเข้าใจละว่าหัวใจเขาคงมีปัญหาเขาก็เลยสั่งเพิ่มไปแล้ว
อืม อื
<laughs> สั่งเจลเพิ่มไปนะคะ
ม อืม
ก็เขาก็บอกว่ายังไงเขาทานต่อเนื่องแล้วเขาก็จะไปปรึกษาคุณหมอทางด้านหัวใจนะคะอันนี้ก็เลยมาแชร์เคสว่า
ค่ะ
ไตขึ้นตั้ง 23% นะ
ใช่ค่ะ
เพราะหนึ่งคุมอาหาร คือคนนี้เนี่ยอาจจะเห็นชัดเจนมากเพราะว่าเขาทานอาหาร
เขาทานอาหารที่แบบเหมือนผิดมาตลอดอะค่ะอืม
ที่ ใช่แล้วพอหยุดปุ๊บ
ก็ดีขึ้น
ใช่ก็คือพอหยุดอาหารที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เลยดีขึ้นแต่ว่าเจลของเราเนี่ยช่วยบำรุงฟื้นฟูเร่งขึ้นอีกหนึ่งอีกแรงอีกตั้งหลายแรงใช่ขึ้นทางด่วนถูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาเน้นย้ำนะคะเรื่องอาหารนี่สำคัญแล้วก็
ก็เลยดีขึ้น ให้เร็วขึ้น อืมเหมือนเราขึ้นทางด่วนไปเลย ค่ะ
SLE นะคะก็มาเน้นย้ำเรื่องว่าไม่ใช่ว่าโปรตีนรั่วแล้วต้องทานโปรตีนเพิ่มไม่ใช่คนนี้เนี่ยเขาทานโปรตีนทั้งน้ำเต้าหู้ทั้งซุปไก่นะคะทั้งโปรตีนอัลบูมินสกัดอะไรเนี่ยเขาทานทุกอย่างเลยนะคะแต่ปรากฏว่าแย่ลงแย่ลงเพราะว่าไม่ถูกทาง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอันนี้ก็มาเน้นย้ำเรื่อง SLE ด้วยนะคะไตฟื้นได้ด้วยumiและ
ค่ะนะคะ
HRT ค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเคสนี้ให้น้ำท่วมปอดเขาหายเร็วๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอด ค่ะ โอเค ขอบคุณ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.